แล้วจึงจะออกไปเที่ยวเตร่ดังแต่ก่อน เมื่อเจ้าไกรทองทำพิธีอ่านอาคมเรียกอำนาจมนต์บันดาลให้พญาชาละวันเกิดกลับกลุ้มใจ จนทนอยู่ในถ้ำไม่ได้ ก็ผุนผันทำลายกองศิลาที่ปิดปากถ้ำ แล้วกลายเป็นจระเข้ว่ายน้ำมายังหน้าโรงพิธี เห็นเจ้าไกรทองลงอยู่ในแพก็รู้ว่าตัวศัตรู จึงตรากขึ้นเกยแพ หมายจะขบกัดเสียให้ตาย แต่เดชะวิทยาคมช่วยป้องกันเจ้าไกรทอง พญาชาละวันมิอาจทำร้ายได้ กลับถูกเจ้าไกรทองแทงเจ็บปวดแสนสาหัส พญาชาละวันเห็นว่าจะสู้ไม่ได้ ก็หนีกลับลงไปในถ้ำ ไปบอกความแก่ท้าวรำไพ ขอให้ช่วยต่อสู้ศัตรู ท้าวรำไพไม่เข้าด้วย ว่าเหตุที่เกิดขึ้นทั้งนั้น เพราะพญาชาละวันไม่อยู่ในศีลในสัตว์ เที่ยวกัดกินมนุษย์ แล้วมิหนำซ้ำ ไปลักเอาลูกสาวเขามาเป็นเมีย จึงเกิดกรรมเวรเพราะความชั่วของตัวเอง พญาชาละวันเห็นท้าวรำไพไม่เข้าด้วยก็น้อยใจ กลับมายังถ้ำที่อยู่ของตน มาเล่าความแก่นางวิมาลา แล้วบอกว่าแต่ก่อนไม่เคยมีศัตรูที่จะทำร้ายได้ เดี๋ยวนี้ศัตรูมีฤทธิ์มากเกิดขึ้นแล้ว คงจะไม่พ้นอันตรายเป็นแน่แท้ นางวิมาลาเห็นพญาชาละวันถูกแทงเป็นแผลยับไปทั่วทั้งตัว ก็ตกใจรีบออกมาเรียกพวกบริวารหมายจะให้ช่วยกันไปรักษาพยาบาล ขณะนั้นพอเจ้าไกรทองจุดเทียนระเบิดน้ำตามลงไปถึงถ้ำ พวกจระเข้บริวารก็พากันหนีไป ยังเหลือแต่นางวิมาลาที่อยู่นอกห้องคนเดียว เจ้าไกรทองฉวยข้อมือนางวิมาลาไว้ แล้วขู่ถามว่าพญาชาละวันอยู่ที่ไหน นางวิมาลาไม่บอก เจ้าไกรทองเงื้อหอกขึ้นจะแทงนางก็ตกใจร้อง พญาชาละวันอยู่ในห้อง ได้ยินเสียงเมียร้องก็ถลันออกมาทั้งยังเจ็บอยู่ พอเจ้าไกรทองแลเห็นก็รู้ว่าเป็นพญาชาละวันด้วยมีบาดแผลโลหิตเปื้อนอยู่ทั้งตัว แต่เห็นรูปทรงเป็นชายโสภาน่ารักก็ยืนตะลึงอยู่ ฝ่ายพญาชาละวันเห็นเจ้าไกรทองจับเมียไว้ก็โกรธเป็นกำลัง ตรงเข้ารบกับเจ้าไกรทองตัวต่อตัว นางวิมาลาหนีไปได้ รบกันอยู่พักหนึ่ง พญาชาละวันก็สิ้นกำลัง เจ้าไกรทองจับได้ เอาตัวมัดไว้ แล้วเจ้าไกรทองจึงนึกว่าพญาชาละวันนี้แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ ที่เมืองพิจิตรจึงค้นหาศพนางตะเภาทองไม่ได้ คิดแล้ว จึงเที่ยวค้นหาไปในถ้ำ ก็พบนางตะเภาทอง แต่นางนั้นแต่งตั้งเป็นเมียจระเข้ รางควานก็เข้าสิง กลายเป็นผีดิบ พูดกับมนุษย์ไม่ได้ ได้แต่ใช้ใบ้บอก เจ้าไกรทองจึงพานางตะเภาทองขึ้นขี่พญาชาละวัน มาส่งต่อเจ้าเมืองกรมการเมืองพิจิตร เศรษฐีผู้เป็นบิดา เห็นนางตะเภาทองกลายเป็นใบ้ มิรู้ที่จะแก้ไขประการใด จึงอ้อนวอนเจ้าไกรทอง ขอให้ช่วยแก้ไขให้ด้วย เจ้าไกรทองบอกว่า